สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูในวิชาการงานอาชีพนะคะ สัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้เปิดคลิปให้นักเรียนได้ดูเรื่องเกี่ยวกับการเย็บพื้นฐานง่ายๆ 6 แบบนะคะ นักเรียนได้ไปฝึกฝนกันบ้างไหมคะ ส่วนสัปดาห์นี้เราได้นัดกันว่าเราจะทำการซ่อมแซม ชายกางเกง ชายกระโปรง พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูคลิปการซ่อมแซมกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะ เรามาดูวิธีการซ่อมแซมเสื้อผ้ากันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย อุปกรณ์แรกก็คือเข็มนะคะ เข็มเย็บผ้า แล้วก็เป็นผ้าที่คุณครูจะนำมาซ่อมแซมนะคะ แล้วก็ด้ายจะต้องมีสีที่ใกล้เคียงกับผ้านะคะ แล้วก็เข็มหมุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสำคัญที่สุดคือกรรไกรตัดด้ายนะคะ เป็นการกรรไกรเฉพาะในการใช้ในการตัดด้ายโดยเฉพาะเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องสนเข็ม โดยการนำด้ายใส่เข้าไปในรูของมันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาคุณครูก็ได้สนไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้ายที่ใช้ก็จะเป็นด้ายเดี่ยวนะคะ ด้ายเดี่ยวก็คือจะใช้ด้ายข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาวนะคะ ข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งยาว คราวนี้เราจะต้องมาพันปมด้ายก่อนนะคะ วิธีการพันปมด้ายก็คือนำปลายด้ายนะคะ เห็นไหมเอ่ยนำปลายด้าย จับไว้ที่ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ จับเอาไว้แล้วก็พันไปที่รอบนิ้วโป้งกับนิ้วชี้พันไปรอบนิ้วชี้นะคะ เสร็จแล้วลูกก็ลูด เสร็จแล้วก็ใช้มือช่วยดึง มันก็จะกลายเป็นปม เห็นไหมคะ กลายเป็นปมแล้ว คราวนี้ขั้นตอนการซ่อมแซมก็คือคุณครูจะใช้ชายกระโปรงของคุณครูเองนะคะ กระโปรง นี่ค่ะ ชายกระโปรง วิธีการซ่อมแซมวิธีนี้เขาเรียกว่าการเย็บแบบสอยซ่อนด้ายนะคะ ก่อนอื่นเลยผ้านั้นจะต้องเป็นผ้าที่มีทบพับ2ทบก่อนนะคะ ก็คือชายกระโปรงหรือชายกางเกงของนักเรียนนั่นเอง จะมีทบแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้คุณครูก็จะใช้อุปกรณ์ช่วยก็คือใช้เข็มหมุดนะคะ ช่วยกลัดให้ได้อยู่ ช่วยกลัดได้ ค่ะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็ใช้วิธีการเนาก็ได้ค่ะ ใช้เนาเอาไว้ก็ได้ ครูจะสะดวกในการใช้เข็มหมุดนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนแรกก็คือสมมุติว่าชายกางเกงหรือกระโปรงของนักเรียนมันหลุดลุ่ยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ ใช้วิธีการคือแทงเข็ม ไปที่สันทบของผ้าก่อนนะคะ แล้วก็ ดึง เสร็จแล้วปมก็จะไปอยู่ที่ ตรงปลายแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนใช้ปลายเข็ม จิกไปที่ เห็นไหมคะ ใช้ปลายเข็มจิกไปที่ผ้า เล็กน้อยนะคะ จิกไปที่ผ้าปลายผ้าเล็กน้อย แล้วเสร็จแล้วก็ดึง ค่อยๆดึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวด้ายมันจะพันกัน เสร็จแล้วก็ใช้ปลายเข็ม แทงเข้าไปที่ ผ้า ในขอบของผ้านะคะ แล้วก็แทงออกมา เวลาเย็บเนี่ยเราก็ต้องให้ระยะของ ฝีเข็มเท่าๆกันนะคะ เสร็จแล้วก็ลงไปสะกิดที่ ปลายผ้าเล็กน้อย แล้วก็แทงขึ้นมา เสร็จแล้วก็แทงเข้าไปที่สันทบของผ้าสอดเข็มเข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็แทงปลายเข็มออกมา แล้วก็แทงลงไปที่ สะกิดไปที่ ผ้าชั้นล่างชิ้นล่างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แทงขึ้นมา ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน ส่วนที่ มันหลุดลุ่ย ถูกเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็สะกิดข้างล่าง ขึ้นมา สะกิดแค่เล็กน้อยนะคะ คราวนี้ ถ้าใครที่มีความชำนาญแล้วก็สามารถที่จะใช้วิธีการคือ แทงเข้าไปที่ผ้าแล้วก็สะกิดผ้าขึ้นมาเล็กน้อยได้เลยค่ะ อย่างนี้เลย ต้องระวังด้วยนะคะ ด้ายจะเป็นปม วิธีการ แก้ปมของด้ายก็คือใช้ปลายเข็มสะกิด คราวนี้ก็จะหลุดออกมาแล้วเราก็ ดึงให้ตึง คราวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ สะกิดที่ปลายผ้าแล้วก็แทงไปที่ สันทบของผ้า แทรกเข้าไปแล้วก็ไปสะกิดที่ปลายผ้าขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ เข้าไปที่สันทบ แล้วก็สะกิดผ้าเล็กน้อย แล้วก็แทงขึ้นมา เสร็จแล้วก็แทงเข้าไปที่ สันทบนะคะ แล้วก็ไปสะกิดที่ผ้าเล็กน้อย ก็แทงขึ้นมา คราวนี้ ด้านนี้เราก็จะเห็นฝีเข็มที่มีการสะกิดผ้า เล็กน้อยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะพลิกดูด้านหลังนะคะ ก็จะมีรอยด้ายเล็กๆ เห็นไหมคะ รอยด้ายเล็กๆ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็สมมุติว่างานเราเสร็จแล้ว วิธีการก็คือให้เรา สะกิดที่ปลาย ผ้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ ใช้ด้ายไปพันที่เข็มสัก 2-3 รอบนะคะ เพื่อจะทำให้เกิดปมแล้วก็จะล็อกด้ายไม่ให้หลุดออก แล้วก็ค่อยๆดึงใช้มือกดเล็กน้อยค่ะ เพื่อช่วยให้ด้ายนั้นเกิดปมตรงส่วนที่เราต้องการ เสร็จแล้ว นะคะ เราก็ใช้กรรไกร ตัด ใช้กรรไกรตัด เสร็จแล้วค่ะ เราก็ วิธีการ นักเรียนลองไปฝึกฝนทำดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอขั้นตอนการซ่อมแซม ไม่ว่าจะเป็นชายกางเกงชายกระโปรง หรือ ขอบแขนเสื้อก็ได้นะคะ ก็สามารถใช้วิธีการเย็บแบบสอยซ่อนด้ายได้นะคะ ไปฝึกดูเพื่อเป็นการ ช่วยผู้ปกครองประหยัดเงินแทนที่เราจะไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆนะคะ เสื้อผ้าอะไรที่เราสามารถ ยังใส่ได้ สามารถเอามาซ่อมแซมแล้วก็ยังใส่ได้ นักเรียนก็ควรจะทำนะคะ เพื่อเป็นการประหยัด เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแล้วเป็นไงยากไหมเอ่ย นักเรียนลองทำดูนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ พร้อมทั้งพิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ ส่งในช่องเพจของครูได้เลยนะคะ พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ